3 วิธีการเช็คข้อไหล่เคลื่อนไหมไปดูกันเลยครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ReBRAINเราก็จะมาพูดถึงปัญหาข้อไหล่อีกแล้วข้อไหล่หลายๆคนเนี่ยมีความสงสัยมากเลยว่าข้อไหล่เคลื่อนหรือเปล่าหรือว่าไหล่หลุดวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ recheck นะแต่แค่ recheck ปัญหาข้อไหล่เคลื่อนข้อไหล่เคลื่อนเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในคนไข้ stroke ค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะคนไข้ที่อ่อนแรงที่แขนซึ่งวันนี้เอาวิธีง่ายๆ3วิธีการที่นักกายภาพใช้งานและแนะนำให้พี่ๆใช้งานได้ด้วยเหมือนกันไปลองเช็คคนไข้ของเรากันดู ข้อที่1นะครับคือการสังเกตระดับไหล่การสังเกตระดับไหล่เนี่ยเราเริ่มต้นจากให้คนไข้นั่งอยู่บนเตียงหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้นะครับแล้วก็ให้คนไข้นั่งอยู่ในแนวตรงปกตินะห้ามเอียงซ้ายหรือเอียงขวาหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องมองคนไข้จากระยะไกลนิดนึงสังเกตระดับไหล่ทั้งสองข้างครับว่าระดับไหล่ข้างอ่อนแรงกับข้างปกติเท่ากันหรือเปล่าถ้าเกิดระดับไหล่ข้างปกติอยู่สูงกว่าระดับข้างอ่อนแรงอยู่ต่ำกว่าต้องบอกว่าตรงนี้มีโอกาสและเป็นไปได้ที่จะข้อไหล่เคลื่อนแต่อย่าลืมจัดท่านั่งให้ตรงก่อนนะครับ ข้อ2นะครับทาบนิ้วในตำแหน่งข้อไหล่วิธีการทาบนิ้วของเรานะครับก็คือการให้คนไข้นั่งเหมือนเดิมเลยเหมือนท่าที่1เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะอยู่บริเวณด้านหน้าหรือด้านหลังคนไข้ก็ได้เราจะทาบนิ้วบริเวณข้อไหล่คนไข้นะครับทีละข้างโดยที่เราจะทาบนิ้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางโดยที่เราจะสัมผัสเริ่มต้นข้อกระดูกข้อไหล่ด้านบนนะครับถ้ามีพื้นที่ระหว่างข้อกระดูกข้อไหล่ด้านบนกับด้านล่างเหลือมากกว่า2นิ้วเราจะเรียกว่าข้อไหล่เคลื่อนแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่ามีระยะห่างระหว่างกระดูกด้านบนกับด้านล่างน้อยกว่า2นิ้วแสดงว่าเริ่มมีอาการเคลื่อน ถ้าเราเปรียบเทียบข้างปกติกับข้างอ่อนแรงแล้วเหมือนกันเท่ากันแสดงว่าข้อไหล่ไม่มีสภาวะข้อไหล่เคลื่อนในตอนนี้นะครับ ข้อ3ครับเช็คกำลังกล้ามเนื้อของข้อไหล่ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันถ้าคนไข้แรงน้อยไม่ค่อยมีแรงที่หัวไหล่ก็มีโอกาสส่งเสริมหรือทำให้ข้อไหล่เคลื่อนเป็นไปได้สูงเลยและมีโอกาสไหล่เคลื่อนมากต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นวิธีการเช็คอย่างง่ายๆครับเราจะเช็คด้วยการให้คนไข้ยกแขนในแนวตรงมาทางด้านหน้าตั้งฉากประมาณ90องศาหรือถ้าแรงยังไม่ถึงน้อยกว่านั้นนิดหน่อยไม่เป็นไรยกค้างไว้นับ1 2 3 4 5ถ้าคนไข้พอที่จะยกแขนเกร็งไว้ได้แปลว่าหัวไหล่พอมีแรงกล้ามเนื้อหัวไหล่พอพยุงได้แต่ถ้าเกิดยกไม่ได้เลยยกไม่ขึ้นเลยหรือยกค้างไว้ไม่ได้เลยยังมีความเสี่ยงที่จะข้อไหล่เคลื่อนค่อนข้างสูง พี่ๆลองกลับไปเช็คดูนะครับ การเช็คทั้ง 3 อย่างนะครับ นักกายภาพเราก็ใช้ในการประเมินคนไข้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น 3 วิธีการนี้ใช้งานได้จริงแน่นอน ยังไงลองกลับไปเช็คคนไข้ว่ามีอาการหรือภาวะข้อไหล่เคลื่อนหรือเปล่า ใครเช็คแล้วมีความเสี่ยง หรือเจอภาวะปัญหาข้อไหล่เคลื่อน มีอย่างน้อย 2 ข้อ 3 ข้อ ต้องระมัดระวังกันให้มาก จัดท่าให้ดี ออกกำลังกายให้เยอะ ระวังแขนห้อยหรืออย่าดึงแขนกันนะครับสำหรับพี่ๆที่มีคำถามเพิ่มเติม สามารถมาพูดคุยสอบถามกับผมได้ที่เพจReBRAINกายภาพบำบัดเราจะมีไลฟ์สดทุกวันพุธ 11 โมงครึ่งมาพูดคุยมาสอบถามกันนะครับสำหรับวันนี้ReBRAINลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่องReBRAINกายภาพบำบัดด้วยนะคะเราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะหรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ